สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชาว Wine Line Up แล้วก็ iheretv ผู้ที่ชื่นชอบการดื่ม wine นะคะ หรือว่าจะเป็นการดื่มเครื่องดื่มอะไรก็ตาม วันนี้ถ้าเพิ่งเข้ามาก็สวัสดีอีกครั้งแล้วกัน ช่วงนี้จะ ไปปาร์ตี้แล้ว เอาตัวไหนดีนะ โอเค Sparkling Wine จัดให้ โอเค วันนี้นะคะก็ เรื่องที่จะหยิบขึ้นมาพูดกันเนี่ย จะเป็นเรื่องสบายๆเบาๆเหมาะกับช่วงอากาศดีๆช่วงนี้ แล้วก็จะเป็นช่วงที่เน้นการรื่นเริงแบบง่ายๆสบายๆเรื่องราวของ wine เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คุยให้ฟังมาเยอะ แต่ว่าเรื่องที่ยังไม่ค่อยจะได้คุยให้ฟัง แล้วก็ชวนกันทำเนี่ยก็คือการออกไปปิกนิกไอ้เจ้ากระเป๋าแบบนี้นะคะ มันเป็นถุงเก็บความเย็น ซึ่งมัน work มาก ก็สำหรับ option ในการพกพานะคะ เราก็เบาๆไปกับตัวนี้แล้ว แต่ของเล่นวันนี้ยังไม่หมดค่ะ เพราะฉะนั้น มีอีกอัน นี่ อันนี้เรามีเป็นกระป๋องเก็บความเย็น 2 ชั้น อันนี้นี่ก็ work มาก มันก็จะเก็บความเย็นได้ มันอาจจะไม่นานเท่าน้ำแข็งนะคะ วันนี้นี่เราจะใช้ตัวนี้ในการตั้งโต๊ะกันแล้วกันนะคะ จะไม่เอาน้ำแข็งขึ้นมาใส่ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ perfect มาก มีติดบ้านไว้ก็ไม่เลวค่ะ แล้วแถมมันก็ไม่เลอะเทอะน้ำไม่เยิ้มด้วย อันนี้ชอบมาก แล้วก็เข้าสู่ช่วงที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับ Wine Line Up นั่นก็คือช่วงของการแนะนำ wine ขวดอร่อยนั่นเอง สำหรับเจ้า wine ตัวนี้นะคะ ก็เป็น wine ที่เขาเรียกว่า Sparkling Wine เพราะว่ามันเป็น wine ฟองที่หลายๆคนเรียกร้องมาในช่วงนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เราจะเรียกว่า Spumante เป็นอะไรที่ dry นะคะ คือชื่อเต็มๆมันก็คือ Rosato Vino Spumante Blue นะก็ชื่อฟังดู ยากเนาะ ตัวนี้ที่หยิบมาชิมให้ชมเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเคยได้ชิมแล้วที่เชียงใหม่ แล้วก็ยังกลับมาติดใจควานหาชิมที่กรุงเทพซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าวันนั้นไม่ได้เคลิ้มไปกับอากาศแน่ๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอร่อยจริงๆ wine ฟองหรือว่า wine ที่เป็น wine ปกตินะคะ ที่จะเป็น rosé เนี่ย พูดตรงๆว่าหาอร่อยยากมากในประเทศนี้ เพราะว่า selection คือตัวเลือกค่อนข้างน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาก็ยังถือว่าจับต้องได้นะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ Alcohol ก็ไม่มากจนเกินไป 11.5% เบาๆ เปิดดื่มได้สักประมาณเนี้ยใกล้ๆเลิกงาน ก็ happy hour ของคุณก็เริ่มไปแช่ตู้เย็นได้แล้ว พอเลิกงานปุ๊บก็เปิดเลย พูดถึงเปิดเลย ก็เปิดเลยดีกว่าเนาะ พอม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  เห็นฉลากไหมคะ ดูหรูหราอลังการสีเนี่ย ถ้าเอาไปฝากสาวๆ หรือว่า หนุ่มๆก็ตามนะคะ ที่มีใจรักความสุนทรีเนี่ย รับรองว่าจะต้องถูกใจแน่ๆ แล้วก็ จุกข้างในที่ยังดูเป็น cork เนี่ย ก็ยังแบบดูดีอยู่มากอะคุณผู้ชม ยังดูเป็นแบบสไตล์แบบเก่าๆ เป็นสไตล์แบบ wine โลกเก่าอย่างเงี้ยค่ะ ยังรู้สึกว่าได้ความรู้สึกอยู่ ดีมากๆ ก็เมื่อกี้ที่บอกว่ามันค่อนข้างคุ้มราคา นะ คือสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่ซื้อตอนที่ภาษี wine ยังไม่ขึ้นนะคะ ยังโกรธเรื่องนี้อยู่ ก็ซื้อได้ ขวดหนึ่ง มั่นใจว่าได้ให้แบงค์พันไปได้ทอน แต่สมัยนี้ภาษี wine ขึ้นจังอะแอบแอบขึ้นปีละ 2-3 ครั้งด้วย แต่ปีนี้มาหูมาแรงมาก แต่ที่น่าเศร้าก็คือลองไปเช็คราคาดูในเว็บไซต์คุณผู้ชม ถ้าไม่มีแบบไม่มี tax เลยนะ แค่ 362 บาทเองอะ แล้วก็ลองไปคูณดูแล้วกันว่า อีก 200-300% แล้วแต่ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ แล้วถ้าไปเปิดในร้านอาหารหรือโรงแรม มันจะมีมูลค่าเป็นเท่าไหร่คะเจ้าน้ำสี แซลมอนขวดนี้เนี่ยสวยมาก จะแค้นแค่ไหน แต่พอได้ริมรส ก็ลืมราคาทุกครั้งเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็กำลังอยู่ในมือแล้วกำลังอยู่ในมือแล้ว จุกก็กำลังอยู่ในมือแล้ว นี่สินะเสียงสวรรค์ กลิ่นหอมสดชื่นมากแล้วก็นี่ค่ะ มีตาปั๊มของบ้าน villa sandi ให้เราดูด้วย โอเคค่ะ กลิ่นนี่เขาเรียกว่า แบบ bouquet อะ ดอกไม้มากันทั้งสวนน่ะ ทีนี้เนี่ยการจะดื่มเจ้า Sparkling wine เนี่ยนะคะ มันก็จะต้องใช้แก้ว เพราะนี่มันเป็นขวดขนาดไซส์ 0.75 นะคะคุณผู้ชม ถ้าจะยกดื่มมันก็จะดูไม่งามเท่าไหร่นะคะ เหมือนแบบโดดเบียร์ขวดใหญ่ๆอะแต่ว่าถ้าไปที่แบบต่างประเทศหรือว่าบางแบรนด์ หรือแบรนด์นี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เขาจะมีเป็นแบบขวดเล็กขนาดเท่าเหมือนแบบเบียร์ขวดเล็กเนี่ย อันนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะแบบ ชนแล้วก็ดื่มได้เลย มันจะแบบ happy มากอะถ้ามันมีให้เลือกหลาย ๆ อย่างนะ แต่ว่าเพิ่นว่าที่นี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นขวดไซส์นี้ก็โอเค เราก็เลยต้องมีแก้ว แต่ทีนี้เนี่ยเราไปปิกนิกกันใช่ไหมจะมาเป็นแก้วแบบ แก้วๆอะไรเงี้ย มันก็จะ ไม่สะดวก เพราะว่ากลัวแตก หรือในงานปาร์ตี้ที่แบบอาจจะมีเพื่อนมาเยอะแยะก็ไม่สะดวก ก็กลัวแตก นี่ แบบนี้ค่ะ เป็นแก้ว ที่เป็นพลาสติกนะ แต่ว่านี่มีรูปทรง แบบ แก้วที่เอาไว้ดื่มแชมเปญหรือว่า Sparkling wine เสียงก็ไม่น่าเกลียดนะ พอได้พอได้ สมมุติว่าเนี่ยเราแบบไปขึ้นเรือยอชอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็สามารถพกมันไปได้ก็ไม่ต้องกลัวแตกสบายมาก โอ้โห ดูฟอง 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 นี่ถือว่าเป็น Sparkling wine หรือว่า spumante ที่ฟองละเอียดมากเลยนะคะคุณผู้ชม เกือบเทียบเท่าแบบแนวแชมเปญ โอ้โห ดูดิ ดูดิ ไม่เลวเลยทีเดียวนะ เห็นไหมว่ามี2แก้ว สักวันหนึ่งจะชวนคนที่ น่ารักน่ารักอ่ะ แล้วก็คนที่รู้เรื่อง wine ซะหน่อยเนี่ย มาอยู่ด้วยกันใน สตูดิโอดีไหมจ๊ะ โอเคค่ะ ทีนี้เนี่ยก็มาอยู่ตรงหน้าแล้ว แล้วก็อุณหภูมิความเย็นก็กำลังดีแน่นอน ก็ขอชิมเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เห็นสีชัดเจนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรายังไงก็ตามสไตล์ Wine Line Up ตามแบบฉบับ เดี๋ยวก็คงจะต้องมีแก้วที่เป็นแก้วจริงๆ รอแป๊บนึง ตอนนี้ปิกนิกกันก่อน หอมดอกไม้ดอกเล็กๆที่แบบอยู่กลางทุ่งในแบบเขตอากาศที่ค่อนข้างจะแบบ เหมือนแบบหลังฝนตกอะแล้วเราแบบได้กลิ่นอะโอ้ อันนี้นะคะ ถ้าใครที่เรียกว่าชอบทานผลไม้แบบพวก แอปเปิลสีทองเนี่ย รับรองว่าเหมือนเคี้ยวแบบแอปเปิลอยู่เลยคุณผู้ชม น่าแปลกนะ พวกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากองุ่นเนี่ย ไปไปมามาชอบจะมีรสไปเหมือนผลไม้แบบนั้น ผลไม้แบบนี้ ถามว่ารสชาติเหล่านั้นเนี่ยมันมาได้ยังไง ก็ต้องบอกว่าตามพื้นที่แถวนั้นน่ะ ในดินที่เขาปลูกอ่ะ ในรอบๆอ่ะก็อาจจะปลูกพืชพันธุ์พวกนี้อยู่บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัดมาของละอองดิน การพัดไปของอากาศเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยผสมกันอยู่ในเขาเรียกว่าความเป็นจริงที่อยู่ในขวดนะคะ เดี๋ยวเราขอลองอีกทีนึง เจ้า spumante นี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะ dry ก็คือเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่า crisp มันจะอร่อยมากเลย ความรู้สึกที่ได้คือสดชื่นจากความเปรี้ยว แล้วพอใกล้ๆจะไหลลึกลงมาในคอเนี่ย มันจะได้แบบความหอมหวาน อย่างที่บอกว่าเป็นแบบกลิ่นของแบบแอปเปิลสีทองคุณผู้ชม แล้วเนี่ยมันก็ยังแบบอบอวลอยู่ในปาก อร่อยจุงเบยอ่ะ ก็ทีนี้เนี่ยเห็นสีของน้ำ wine ไม่ค่อยชัดเนาะ เอ๊ะ สีมันเป็นยังไงกันแน่ อ่ะ พี่แพรก็ต้องเอาแก้วอย่างนี้นะคะ ก็ ตัวนี้เนี่ยเป็นแก้วของ เยอรมัน ก็เนื้อแก้วค่อนข้างดี ถ้ามันชนกับแก้วด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชมสีมันจะใส กังวานเหมือนแบบระฆังอันเล็กๆเลยอ่ะ ก็คือเรื่องของการ จิบดื่มเครื่องดื่มประเภทนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่จะตั้งหน้าตั้งตาเอาเมาอย่างเดียว มันก็จะเป็นเรื่องของสุนทรีแบบที่เราชื่นชมกันด้วย ดูสีดูสี โอ้โห สีชมพู สวยมากอะพอแก้วเป็นแก้วที่ถูกต้องพลายฟองของเขาเนี่ย ทั้งที่เทที่หลังด้วย เห็นไหมว่ามันแบบอย่างกับเขาเรียกว่า volcano อะในใต้พื้นของภูเขาไฟที่กำลังปะทุขึ้นมาคุณผู้ชม แต่ว่าเป็น volcano ที่แบบเรา จัดเข้าไปในปากแล้วมันแบบซาบซ่าน Villa Sandi ตัวนี้เนี่ยดีมากมีความละเมียดใกล้เคียงกับพวกแชมเปญราคาแพง ซึ่งเป็นของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งแชมเปญมันที่ถูกเรียกว่าแชมเปญก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าปลูกอยู่ในเขตพื้นที่ที่เป็นจังหวัดที่เรียกว่าแคว้นที่เรียกว่าแชมเปญนะคะ การที่ทำไวน์ฟองแบบนี้พอออกไปข้างนอกเขตนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไหนอะไรก็ตาม ก็จะถูกเรียกเป็น Sparkling Wine ทั้งหมด แต่สำหรับในประเทศอิตาลีเขาก็จะเรียกมันได้ว่า spumante เท่ๆแบบนี้ ช่วงนี้จะคุยให้ฟังกันยาวๆนิดนึง คือพวกแก้วปิกนิกพวกนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เฉพาะสีที่เป็นสีใสๆ เป็นสีที่เป็นสีก็มี อันนี้นี่แนะนำเลยเพราะว่าค่อนข้างแข็งแรงนะ อย่างเงี้ยว่าหนา แล้วก็แก้วแบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะแนะนำเลยสำหรับการไปปิกนิก แนะนำจริงๆมากกว่าแบบนั้นอีก แต่ว่าทีนี้อยากให้เห็นสีก่อนไง ตอนแรกว่าสีสันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยมีหลายสีด้วย แล้วก็อันนี้นี่พี่แพรก็ไปลองซื้อมา แต่พอเทลงไปมันอาจจะไม่เห็นสีเนาะ แต่ว่ามันก็จะสวยไปอีกแบบนึงในชุดปิกนิกของเรา เอาละค่ะคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้เนี่ยพี่แพรก็ประทับใจมากๆกับเจ้า Villa Sandi Rosato Vino Spumante Brut นะคะ ก็คือเป็น Sparkling Wine ที่เป็น rosé จากประเทศอิตาลี ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนมีไวน์ฟองอยู่หลายแก้วมาก ก็เดี๋ยวคนหลังกล้องพี่ๆน้องๆ iheretv วันนี้ก็จะได้ enjoy ก่อนนะคุณที่อยู่ในแฟนเพจหรือว่าที่ติดตามอยู่ตอนนี้ก็รออีกนิดนึง รับรองเดี๋ยวมีช่วงเวลาสนุกๆด้วยกัน บ๊ายบาย แล้วก็ในคลิปหน้าเนี่ยจะเข้าช่วงคริสต์มาสแล้ว เดี๋ยวพี่แพรจะมีอะไรมามอบให้เป็นของขวัญด้วย ติดตามชมแล้วกัน ไปละเบาๆ คนดูเราไม่เยอะนะ แต่คนดูเราดูมีคุณภาพ ขอบคุณค่ะ เอายัง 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 เอายัง